เรื่อง คาอินและอาเบล วันหนึ่ง อาดัมกับเอวา มีลูกชายชื่อคาอิน และต่อมาก็มีลูกชายอีกคนชื่ออาเบล คาอินเป็นคนทำไร่ทำสวน เป็นคนเพาะปลูก ส่วนอาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะ วันหนึ่ง ทั้งสองต่างได้นำสิ่งของมาถวายให้กับพระเจ้า คาอินนำผลผลิตจากไร่มาถวาย ส่วนอาเบลนำลูกแกะหัวปีและไขมันที่ดีที่สุดมาถวาย พระเจ้าพอพระทัยของถวายของอาเบล แต่ไม่พอพระทัยของถวายของคาอิน จึงทำให้คาอินโกรธมาก พระเจ้าจึงถามคาอินว่า ทำไมเจ้าถึงโกรธ ถ้าเจ้าทำดี เจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็จะคอยดักอยู่ที่ประตู เจ้าต้องเอาชนะมันให้ได้ แต่คาอินไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขาชวนอาเบลน้องชายของเขาไปที่ทุ่งนา แล้วเขาก็ได้ฆ่าน้องชายของตนเสีย เพราะความอิจฉา และวันหนึ่ง พระเจ้าจึงถามคาอินว่า อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน คาอินตอบว่า ข้าไม่รู้ ข้าต้องคอยดูแลน้องด้วยหรือ พระเจ้าจึงตรัสว่า โลหิตของน้องเจ้าร้องขึ้นมาจากดินถึงเรา เจ้าจึงถูกสาป เมื่อเจ้าทำไร่ ดินจะไม่ให้ผลมากอีกต่อไป เจ้าจะต้องเร่ร่อนพเนจรไปทั่วโลก คาอินจึงทูลว่า โทษของข้าหนักเกินกว่าจะทนได้ ถ้าใครพบข้า เขาก็จะฆ่าข้าเสีย แต่พระเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ ทุกคนที่ฆ่าคาอินได้ ถ้าใครฆ่าเจ้าจะถูกลงโทษเจ็บเท่า แล้วพระเจ้าทำเครื่องหมายไว้ที่คาอิน เพื่อป้องกันไม่ให้ใครฆ่าเขา สุดท้าย คาอินก็ออกไปจากพระเจ้า ไปอยู่ที่แผ่นดินโนด ทางตะวันออกของเอเดน